คนที่ไม่ควรมีอำนาจมันกลายมันมามีอำนาจ สิ่งที่หนูกลัวที่สุดหนูกลัว คือถ้าคนดีได้เนี่ยคือ
ก็ถือคือตอนนี้ทุกพรรคใช้สีน้ำเงินน่ะ
พินาศหมดเลยอะ
ประเทศไทยมันมีเวลาของมันจังหวะเวลาของมัน สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับบอกว่าจะเกิดถึงขั้นวิบัติไม่วิบัติหรอก ประเทศไทยเอาอยู่สบม นะสบายมาก นะสามารถเดินไปได้ อย่างมีเหตุอย่างมีผล นะและสามารถเดินไปได้อย่างแม่นยำมั่นคงถาวร นะครับบางคนถามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป นะฮะก็มีอยู่สามยกอ่ะยกหนึ่ง งบประมาณวาระที่หนึ่งยกสอง งบประมาณวาระที่สองยกที่สามอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านสามยกนี้ให้ได้ และปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองเข้าสู่รุกแบบรบนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะไปดูเรื่องของหมอดูหมอดูก็มีการวิเคราะห์ ตามหลักของหมอดู นะครับบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคนที่ตัวอ้วนๆเดินไม่เก่ง นะครับ จะ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนการทำนายของหมอดู แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สิ่งที่เคยเห็นว่ามิถุนากรกฎาว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะแล้วคิดว่าเขาจะขึ้นช่วงประมาณมิถุนาประมาณนี้เนาะมีการถอดลงกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันเลื่อนออกมันเลื่อนออกไปมันยังไม่ลงตามล็อกที่ควรจะเป็นทุกอย่างมันชะลอเพราะมีความกลัวเกิดขึ้นข้อแรกคือกลัวว่าคนที่ขึ้นมาจะเป็นของอีกกลุ่มหนึ่งข้อสองที่กลัวคือผลประโยชน์มันแตกแล้วจะทำให้ทำยังไงต่อแต่หนูไม่รู้ว่าคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยที่ท่านยมพูดเนี่ยคือผู้ใหญ่แบบไหนซึ่งผู้ใหญ่ข้างบนเนี่ยค่ะจะเป็นคนที่กำหนดทุกอย่างแล้วรอให้เลื่อนคือเลื่อนออกไปถึงเดือนสิงหาซึ่งหนูไม่เข้าใจว่ามันเกิดการแทรกแซงของต่างประเทศหรืออะไรเข้ามาหรือเปล่าอันนี้แค่จากสิ่งที่ที่เห็นภาพคร่าวๆนะคะ
อยากจะไป
<laughs> อยู่ทำไมให้อาย
แล้วทีนี้
<laughs> มันจะมีเรื่องของการได้เงินซึ่งเงินก้อนใหญ่อะมันจะเข้ามันจะเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้อะช่วงประมาณกรกฎาก้อนใหญ่เลยหรือไม่รู้จะกู้เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือมันหมดอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่มันมีก้อนใหญ่อะเข้ามา ซึ่งเขารอตรงนี้แหละหนูว่าเขาถึงยืดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะได้ด้วย มิถุนาถึงกันยาค่ะถือว่าเป็นช่วงจุดตายของประเทศ มันเหมือนกับการที่สุดท้ายก่อนไปเหมือนการทิ้งทวนแต่มันเป็นการทิ้งทวนที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนรากหญ้าอย่างพวกเรามันเหมือนการทิ้งขี้ <laughs> ทิ้งบอมมากกว่า
ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดเวลาให้
ทิ้งแบบก้อนใหญ่เลยหลังจากนั้นก็ไปทำกันเอาเอง แล้วก็ถึงเวลาก็อาจจะมีการตลบหลังมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมีการแตกกันข้างในเกิดขึ้น อันนี้จากพื้นดวงนะคะ นายกคนใหม่มีสองระยะ มีระยะสั้นและมีระยะกลาง คนที่ขึ้นมาระยะสั้นนะคะ ไม่ใช่คนเดินไม่ไหว แต่จะเป็นคนเดินไหว น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ประมาณนี้ คือ คือดูจากรูปทรงอะนะคะ ผิวเข้ม แต่ก็ คือตอนนี้มันมองยังไม่ชัดขนาดนั้น เพราะว่ามันเหมือนกัน มันมี มันมีรอยแยกอยู่ประมาณสามทาง หนูก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คิดยังไง แต่สามทางเนี้ยสิ่งที่เห็นน่ะ มันมีทางหนึ่งที่เป็นสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันจะขึ้นมา สีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็อาจจะเป็นสีเขียว
ที่เรา อะไรพวกนั้น เขียวก็เห็นอยู่นะ
สีเขียวนี่เห็นตลอด <laughs> แล้วก็มี
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีใช่ไหม
มีสีอะไรอีกสีขาว สีน้ำเงิน แต่ท่านบอกว่าจะเป็นสีที่คนไม่เคยเห็น จะได้ขึ้นค่ะ แต่ขึ้นมาระยะสั้นเพื่อเปลี่ยนถ่าย
สั้นนี่คือสั้นขนาดไหน
เอ่อ สามถึงห้า เดือน ณ เวลานี้ที่เห็นนะคะ รอลุ้นว่าถ้าเป็น สีน้ำเงินเข้มบ่าแข็งอย่างที่หนูบอกนะ กลุ่มนั้นน่ะแข็ง แต่ไม่รู้อะว่าจะไปถึงดวงดาวหรือเปล่ากลุ่มเนี้ย
ฮะ
ดวงขึ้นผู้ชาย ผิวเข้ม คนที่ไม่ควรมีอำนาจมันกลายมันมามีอำนาจ สิ่งที่หนูกลัวที่สุดหนูกลัว คือถ้าคนดีได้นี่คือ
ก็ถือคือตอนนี้ทุกพรรคใช้สีน้ำเงินน่ะ
พินาศหมดเลยอะ คือคนนั้นขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันวิบัติหมดเลย
เอาแต่พี่ว่าบ้านเมืองอย่างอุ้งอิงอ่ะเขาโปรโมตตัวเองน่าดูเลยนะ
หนูจะบอกว่าหนูไม่เห็นเขาขึ้นจากพื้นดวงประเทศ
เฉพาะปีนี้ป่ะปีต่อไปเห็นไหม
อ่ะ ปีต่อไปมีสิ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ถึงดวงของเขา แต่ดวงของเขาเนี่ยปีหน้าแบบมีนาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปีหน้า
มีสิ หาเสียงไปก่อน อืม
ในเชิงการวิเคราะห์เราคงเห็นการทำนายของหมอปลา นะครับซึ่งเขาเคยบอกไว้นะครับบอกว่าได้เข้าฝัน ก็เป็นเทวทูตนะได้เข้าฝันและก็บอกถึงอนาคต ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรเขาบอกการเมืองจะเข้าถึงขั้นวิบัติ นะครับและบอกว่าคนเดินไม่ดี จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ยังถึงเวลายังไม่ถึงเวลาก่อนหน้านี้ก็บอกอุ้ยกำลังจะมาแล้วกำลังจะมาแล้ว แต่มาถึงจุดหนึ่งก็บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา คนคนนั้นเนี่ย จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเป็นเรื่องเป็นราว ฟังดูแล้วถ้าคนเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เนี่ย ก็อาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยหนึ่ง วิเคราะห์ว่าลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี สองบ้านเมืองจะเกิดความวิบัติ นะครับแล้วก็ประการที่สามจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอย่างแน่นอน นั่นคือการวิเคราะห์ของหมอดูหมอดูที่ว่าเนี่ย เป็นหมอดูที่เรียกว่าเป็นหมอดูที่ใช้ความเชื่อไม่ใช่หมอดูทางจิตวิญญาณใช้หมอดูหมอดูนี่มีลักษณะสามประการ นะครับหมอดูตามหลักโหราศาสตร์ไทย หมอดูตามหลักโหราศาสตร์ของฝรั่งนะครับอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า พวกที่ใช้ หลักจิตวิทยาและความเชื่อ นะครับ อาจจะเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนมีญาณวิเศษอะไรประมาณนี้นะอาจจะเรียกเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็มี สามสี่ ประการที่ว่ามา ประเด็นที่น่าสนใจคือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็พูดบอกว่าเนี่ยพูดง่ายๆว่าพูดทำนองว่าพลเอกประยุทธ์ประวิตรอาจจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะเกิดการวิบัติเกิดขึ้นไหม นะครับและที่น่าสนใจก็คือว่า มันจะเป็นยังไงอะ ประเทศจะไปทางไหนอะ จะมีคนกลางเขาพูดทำนองว่าจะมีรัฐบาลกลาง มาชั่วคราวแล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งและอาจจะทำนองอาจจะมีการรัฐประหารด้วยนะ สรุปในเชิงงานสังเคราะห์มันจะเป็นอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับที่บอกว่าคนเดินไม่ได้อาจจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาดูแล้วจะไม่เหมือนจังหวะหรือเขาไม่กล้าลงมือ ไม่จริง ไม่มี ประเทศไทยเนี่ย ผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบมีความแม่นยำในยุทธศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณจะเข้าใจประเทศไทยคุณต้องดูบริษัท ใหญ่ๆนะบริษัทใหญ่ๆแล้วแล้วแต่คุณไปยกตัวอย่างเช่น ซี พี เอ่ยช้างเอ่ยสิงห์เอ่ย นะแล้วบริษัทอะไรก็ได้ที่ใหญ่ๆผู้บริหารเขาจะมีความแม่นยำในการเดินองค์กร ไม่งั้นองค์กรไม่ประสบความสำเร็จ แต่นี่ประเทศไทยเขาเรียกว่าองค์การ องค์การมันใหญ่กว่าองค์กรหลายร้อยหลายพันเท่านะ บอกว่าอุ้ยจู่ๆจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปไม่ใช่ บอกว่าอุ้ยคนขาไม่ดีจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมเรียนว่าไม่มี พลเอกถ้าจะพูดถึงพลเอกประวิตรยิ่งไม่มีเลยคนขาไม่ดีไม่มีคนไม่ดีใครใครก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพวกสีเขียวกำลังจับตามองไม่มีสีเขียวในจับตามองทั้งนั้น ไม่ใช่หน้าที่ นะครับ คนที่เขามีหน้าที่คนที่เขารับผิดชอบเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไร นะครับและบอกว่าจะมีรัฐบาลกลางยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาและไม่จำเป็นจะต้องมีรัฐบาลกลางต้องมีการยึดอำนาจกันในเวลานี้ไม่มีความจำเป็น นะฮะผมพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะ ที่อ้างอิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ที่มีสิบศาสตร์หนึ่งในนั้นคือโหราศาสตร์ ที่ยึดตามหลักสถิติ และผมระบุวันเวลา จังหวะในการเกิดเหตุล่าสุดผมบอกแล้วหลังจาก ยี่สิบสอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ระวังให้ดี จะเกิดความรุนแรงในกรุงเทพมหานครและภาคใต้สองรอบมาแล้ว เผารถตำรวจ ถีบรถตำรวจก่อการจลาจลปาระเบิดในภาคใต้ โชคดีทหารใต้แก้ไขปัญหาได้ และผมเรียนย้ำนะ ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปเนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงช่วงไล่ไปเลย บังเอิญมันก็ฟลุกฟลุกมาโดยตลอด ทุกม็อบมีเจ้าของ ทุกเหตุการณ์มีเหตุมีผล ประเทศไทยมันเหมือนย้างช้างขนาดใหญ่มโหฬารเลย ที่เวลาเดินไปไหนต้องมีความแม่นยำไม่ใช่อยากจะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวอยากจะเลี้ยวขวาก็เลี้ยวช้างจะเลี้ยวอย่างยากอันนี้ประเทศไทย ไม่ใช่จะเลี้ยวง่ายๆนะ นะครับแล้วก็หมอดูทำนายว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ ทำไมรู้อ่ะก็ผมเรียนมา ทำงานด้านนี้มามากกว่ายี่สิบปี ไม่ใช่งูงูปลาปลา หุ้นส่วนไปย้อนหลังดูดิ ผมพูดไว้แต่ละอันเนี่ยฟลุกไหม นะครับผมเรียนโหราศาสตร์มาด้วยนะไม่ใช่ไม่เรียน นะครับผมรู้ว่าโหราศาสตร์เชื่อได้ขนาดไหน มันคือสถิติไม่ได้หมายความว่าเชื่อไม่ได้เลย แต่ลิขิตฟ้า หรือจะสู้ลิขิตตน นะครับเรื่องโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่เชื่อได้แต่โหราศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันคือสถิติ แต่การเชื่อขึ้นมาเองมาบอกว่าพูดกับยมทูต จินตนาการขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย มันอ้างอิงไม่ได้ หลักคิดมันน่าเชื่อถือน้อยอ่ะ ที่ผ่านมามันอาจจะถูกบ้างนะก็ฟุกอ่ะ เหมือนกับผมฟุกก็ได้นะ แต่รอบนี้ผมว่าไม่ฟลุกอ่ะ นะครับพลเอกประวิตรไม่ได้เป็นคนขาพิกงพิการก็ไม่ได้เป็นคนเดินไม่ดีก็ไม่ได้เป็น นะครับ มันไม่ใช่เวลาของมัน การเมืองการปกครองฮะใจะเย็นๆนะประเทศไทยมันมีเวลาของมันจังหวะเวลาของมัน สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับบอกว่าจะเกิดถึงขั้นวิบัติไม่วิบัติหรอก ประเทศไทยเอาอยู่สบม นะสบายมาก นะสามารถเดินไปได้ อย่างมีเหตุอย่างมีผล นะและสามารถเดินไปได้อย่างแม่นยำมั่นคงถาวร นะครับบางคนถามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป นะฮะก็มีอยู่สามยกอ่ะยกหนึ่ง งบประมาณวาระที่หนึ่งยกสอง งบประมาณวาระที่สองยกที่สามอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านสามยกนี้ให้ได้ และปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองเข้าสู่รุกแบบรบนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน